สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง ที่ ไว้ทำวิดีโอลงใน TikTok หรือว่า ไว้โพสต์ลง Facebook Instagram ของเรา ไว้รีวิวสินค้า ไว้ทำเป็นภาพวิดีโอเพื่อให้ลูกค้าของเรา ได้เห็นหรือว่าสร้างจุดโดดเด่นในการโพสต์ขายสินค้าของเรา ให้เรา มีคอนเทนต์หรือว่าสร้างคอนเทนต์ให้กับตัวเราเองด้วย ครับผมก็ เป็นแอปอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ก็ขั้นแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ App Store ครับผมกดเข้าไปเลย แล้วไปพิมพ์คำว่า Focal เอ่อ Focal Video ครับผม V I D E O Focal Video แล้วก็กดค้นหาเลยครับ ก็จะเจอเป็นหน้าตาแอปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็มี ภายในแอปก็มีลูกเล่นให้ ให้เล่นกันเยอะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย เอ่อรอโหลดแป๊บหนึ่งนี่ครับ ก็มีหลายตัวมากที่ให้ทุกคนเลือกทำกัน ก็แล้วแต่จะ ใครจะเลือกแบบไหนครับ เดี๋ยวตอนท้ายก็ผมจะมีเป็นวิดีโอที่ผมทำไว้ วิดีโอนึงเดี๋ยวให้ เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูครับผม แล้วก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ ถ้าทุกคน เห็นว่าวิดีโอนี้ น่าสนใจหรือว่า อยากจะให้เพื่อนๆเห็นก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ